ลูกค้าทักถามมาว่า หน้าตาร้านอุบลหลอมทอง กิโล0เป็นอย่างไร วันนี้เลยลงภาพให้ชมนะคะ ว่าหน้าร้านหน้าตาแบบนี้ค่ะ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะ ติดกับขายดีภัตตาคาร ตรงข้ามร้านแสบไส้ ใครๆขับรถมาก็ติดสี่แยกไฟแดง ก็จะเห็นเลยนะคะ ร้านหาง่ายมากเลยค่ะ หรือโทร 0819518888 นัตตี้เลยค่ะ